เต็มก็จะบินให้ บินขึ้นได้นะครับ ติดตั้งปืนเบาสองกระบอกนะครับสำหรับเปิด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 การเติมเลือดหน่อยบินก่อนลบลบลบโอ้โหโดนยิงปืนแรงฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้เข้ามาอยู่ในเกม MECH WARS นะครับ ก็จะเป็นเกมหุ่นยนต์อีกหนึ่งเกมนะครับผมก็ลองโหลดมาลองเล่นดู อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับเอ่อ อี พี แรกนี่ผมเล่นหุ่นฟรีตัวแรกไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกของเวลสองและเวลสามผมมันไม่แน่ใจนะครับ ก็ได้หุ่นปลดล็อกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเล่นมาถึงเวลสิบแล้วนะครับ ก็มาปลดล็อกอีกหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นปลดล็อกตัวที่เวลสิบแต่ผมยังไม่ได้ซื้อมาเล่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อมาเล่นให้กับเพื่อนๆดู สำหรับตัวนี้ก็จะเวลสิบสองถึงจะปลดล็อกนะครับอ่าเล่นปลดล็อกไปตามเวลของ ไอ ดี นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นมาไม่กี่วันก็ปลดล็อกมาถึงที่เลเวลที่สิบแล้วนะครับ ส่วนในการอัปเดตเกมนะอัปเดตหุ่นกับปืนนะครับ ก็กด เครื่องเอ่อที่เป็นรูปปัจแจเข้ามานะครับ แล้วเราจะอัพหุ่นตัวไหนเราก็เลือกนะครับ แต่หุ่นตัวแรกนี่เขาไม่ค่อยเก่ง ผมก็ไม่อัพแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัวที่สองเดี๋ยวผมจะลองมา ทำการอัพตัวที่สองให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็กดเข้าไปในที่การอัปเดตนะครับ แล้วก็เข้ามาเลือก ก็จะเป็นการอัพหุ่นนะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นอัพเพิ่มพลังชีวิต อันที่สองนี่ก็จะเป็นอัพความเร็วนะครับ เดินเร็วขึ้น อันที่สามก็จะเป็นความจุของถังดับเพลิงนะครับ ที่เอาไว้ใช้กระโดดใช้บินได้นะครับ หรือใช้ skill พิเศษของหุ่นตัวนั้นๆนะครับ ส่วนอันที่สี่นี่จะเป็นเพิ่มจะเป็นความจุของความร้อน อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามัน เกี่ยวกับอะไรบ้าง จะเป็นระยะการยิงของหุ่นยนต์ อ๋อ จะทำให้ระยะยิงไกลขึ้นของปืนที่ติดตั้งนะครับ อ่า ก็จะจะมีการอัพของสี่ครั้งของหุ่นยนต์นะครับ ส่วนปืนถ้าจะอัพแล้วก็กดไปที่ปืนนะครับ แล้วก็กดอัปเดต นี่ก็จะอัพครับ แล้วก็รอเวลานะครับ นี่อย่างอันนี้ก็ใช้ชั่วโมงเศษๆนะครับ อยาก ถ้าจะอัพเราก็ อ่ะมาต่อมาต่อเมื่อกี้กดผิดไปหน่อย ไม่จำเป็นต้องไปเข้าไปลดแล้วครับ ก็รอดู รอเวลาการอัพไปเรื่อยๆ แต่ อี พี ที่สองนี่เดี๋ยวผมจะลองเล่นหุ่นตัวที่สองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่น เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ มาครับเข้ามาในเกม เราก็สามารถเลือกหุ่นตัวที่เรามีทั้งหมดเล่นลงเล่นได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นหุ่นตัวที่สองให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยังไม่มีความสามารถพิเศษอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอ่าบินครับ พอถังถังน้ำมันเต็มก็จะบินให้ บินขึ้นได้นะครับ พอเราสามารถอัพ อัพเอ่อถังน้ำมันให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นการติดตั้งปืนเบาสองกระบอกนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้ ระยะยิงไม่ถึงนี่เราก็ยิงไม่โดนนะครับ เราต้องเข้าไปใกล้อีกหน่อย เอาละ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม จะเป็นลูกลูกเอ่อลูกกระบังก็จะเป็นการเพิ่ม อุ้ยอุ้ยเปิดเปิดเปิด เปิดการเติมเลือดหน่อย อย่ามึงแตกอย่ามึงแตก อ่า มาแล้วมาแล้วศัตรูเข้ามาแล้ว โอ้โห นี่ เดี๋ยวผมเล่นตัวใกล้กัน อันนี้ผมพยายามอยู่ในวงนะครับ เพราะว่าจะได้ บินก่อนบินก่อนลบลบลบโอ้โหโดนยิงปืนแรงเลยครับ จะแตก เดี๋ยวผมลอยไปไกลๆหน่อย เพราะว่าอยู่ระยะยิง โอ้โห เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง เดี๋ยวผมย้อนกลับมาเล่นตัวแรกแล้วกันนะครับ ไอ้ตัวที่สองนี่เขาเร็วนะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวที่สองเล่นต่อได้เลย อ่า แต่นี้ความสามารถพิเศษเขาก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับตัวนี้ อ้าว ยิงสุ่มๆไปโดนใครเฉย โอ้ยศัตรูศัตรู ศัตรูอยู่มุมนี้ครับ เอาละเอาละเสร็จ เสร็จเลือดน้อยเลือดน้อย โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เอาละเรียบร้อยครับอ๋อมันเป็นการช่วยเหลือ เดี๋ยวช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อน โอ้ไม่มาใกล้มาใกล้ เพราะว่าผมเป็นเวลสูงก็จะเจอหุ่นที่แรงขึ้นนะครับ แล้วนี่ผมเล่นหุ่นตัวเวลแรกๆก็ จะแรงสู้เขาไม่ได้นะครับ ก็เน้นยิงแล้วทิ้งระยะไว้หน่อยนะครับ เรียกว่าเป็นการสไคร ยิงแล้วถอยไปเรื่อยๆครับ เอาละเอาละ ตอนนี้ผมเปิด ใช้ เพิ่มเลือดได้แล้ว เพราะเขาก็จะมีคูลดาวน์นะครับ การเพิ่มเลือด เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน ถ้าระยะยิงของปืนมันไกลเกินมันก็จะไม่ยิงนะครับ เพราะว่าการยิงมันจะเป็นการออโต้อู้ ลูกกระสุน วิ่งผ่านหน้าชิบชิบโอ้โหระเบิด อ่าโดดลบโดดลบบิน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  เอาแล้วเอาแล้วแตกแน่แน่เลยผม เจอ ยิงระยะประชิดแบบนี้ โอ้ช่วยช่วยช่วยยิง ยิงหลบครับยิงหลบครับโอ้โห โอ้ย ตอนนี้ทีมคิวไปสิบสาม สิบสามต่อแปดนะครับ ก็ถือว่า ยังนำอยู่นะครับขึ้นไปสิบห้าแล้ว หุ่นตัวเริ่มต้นก็ความสามารถพิเศษไม่มีก็ผมก็ไม่ค่อยอยากจะอัพแล้วครับ เก็บตังค์เอาไว้อัพหุ่นตัวที่มันแรงขึ้นดีกว่า นั่นแน่นั่นแน่โอ้โหปืนนี่ ลูกกระสุนนี่ใส่มายับเลยครับ คิวไปได้อีกหนึ่งครับ สิบหกต่อสิบ อยู่ในวงอยู่ในวงครับ นี่ตัวนี้แดกได้ ตัวที่แดกได้ผมก็ชอบเล่นนะครับ โอ้นี่เพื่อน เพื่อนเปิดเกาะ เอาละเอาละคิวไปอีกคิวไปอีก เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเกาะกันครับ อ่าเรียบร้อยครับ เกมนึงจะอยู่เวลาที่ประมาณสี่นาทีนะครับ อ่าผมน่าจะคิวได้เยอะที่สุดนะครับ ในทีม เดี๋ยวลองดูครับ คิวไว้สี่เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ อ้อมีเพื่อนคิวห้านะครับ แต่ว่าผมช่วยช่วยคิวอีกห้าแต่ว่าคิวเองได้สี่นะครับ ก็เลยได้เป็นที่หนึ่งไปทำ damage ได้เยอะสุด อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ พอเล่นเสร็จก็มีมาเติมรางวัลนะครับ ถ้าเต็มกล่อง หนึ่งพัน ก็จะได้รางวัลพิเศษเพิ่ม ประมาณได้ชิ้นส่วนปืนชิ้นส่วนหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ได้ทอง อันนี้ก็จะเป็นรางวัลประจำวันนะครับ เวลาเล่นผ่านภารกิจประจำวันก็ จะมีรับรางวัลเพิ่มครับ ได้เป็นเหรียญทองบ้างได้เป็นเงินบ้างครับ นี่ประมาณนี้เลย เข้ามาดูตารางการอัพนี่ได้นะครับ อันนี้ว่าเราอัพอะไรไปบ้าง อันนี้จะเป็นหุ่นตัวที่สองของเกมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาเล่นหุ่นตัวที่ สามนะครับ อ่า มีคนชวน แต่ว่าไม่เล่นละ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อ เดี๋ยวดูปืนก่อนครับ ถ้าปืนนี้จะอัพเพิ่มนี่ใช้เงินเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น อ่า เดี๋ยวผมอัพรอเลยครับ เดี๋ยว อี พี หน้านี่เดี๋ยวผมจะ มาเล่นหุ่นตัวนี้กับปืน sniper ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหุ่นยนต์ ผมก็อัพขึ้นมาเลเวลที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ โอ้โห อันนี้เริ่มใช้เงินเยอะละ เดี๋ยวผมพิจารณาก่อนว่าจะอัพเพิ่มไหม อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม MECH WARS นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน อี พี ต่อไป เดี๋ยวผมจะเล่นหุ่นตัวนี้ให้ดู ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม